ไตรมาสนะครับ 1.2 นิ้ว 500 องค์เล็กๆประมาณนิ้วนี้นะครับ 500 เป็นเนื้อเงินนะ แล้วก็เนื้อทองแดงนะเนื้อทองแดง 1,500 นะครับ 1,500นี่ ตะกรุด ไตรมาส67นะครับ มาจองกันได้ สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ วัดสะพานสูงนะครับผมนะนนทบุรีนะครับ นะวันนี้ก็ จะมาอัปเดตราคาวัตถุมงคลกันแล้วก็เหมือนจะมีรุ่นใหม่นะให้เราได้เช่าบูชากันด้วยนะครับผมนะสำหรับวัดสะพานสูงนะไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนน่าจะไตรมาสนะครับผมนะก็ ไม่พลาดนะที่จะมาอัปเดตราคาวัตถุมงคลให้ FC ได้ชมกัน นี่เหมือนจะมี ปิดปรับปรุงนะนี่นะ นี่ปรับปรุง นะครับผมนะ นี่เมื่อก่อนนี้ถวายสังฆทานตรงนี้ นะครับน่าจะมีการ บูรณะนะครับเพิ่มเติมนะครับ นี่นะ ทางไปนมัสการหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่ถวายสังฆทานด้านนี้เลย นี่นะครับ นะเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับวัตถุมงคลนะของทางวัดกันว่าจะมีรุ่นไหนบ้างนะให้เราได้เช่ากันนะครับรุ่นล่าสุดก็มี เนี่ย ซื้อที่ดินนะ ที่ ได้ เปิดให้เช่าบูชากันนะครับ อาคารแปลน อ๋อ ปรับภูมิทัศน์ใหม่นะครับนี่นะ ก็ ด้านนี้ก็ ยัง นะสามารถมากราบหลวงปู่เอี่ยมได้เหมือนเดิมนะตรงนี้นะ บริเวณตรงนี้นะครับ ก็ยังมีคนมา เยอะเช่นเคยนะครับนะ นี่หลวงปู่เอี่ยมนะครับนะ ปฐมนาม ก็มีจุดบริจาค ลงศพด้วยนะบริเวณตรงนี้ นะครับผม ด้านในนี้เขาห้ามถ่ายรูป นะครับนะเดินเข้าไปถ่ายรูปไม่ได้ตรงนี้ นะครับผม ก็เป็นบริเวณในวัดนะครับนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูวัตถุมงคลกัน นะครับว่าจะมีรุ่นไหนให้เราได้บูชากันบ้าง นะครับ ก็เดินผ่านมาแล้วเมื่อกี้นี้นะ นี่จุดบูชาวัตถุมงคลอยู่ด้านนี้เลย นะครับอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน อันนี้ก็เป็นที่ตู้วัดนะก็จะมีผ้ายันนะเสาห้านะปี67 200นะครับ รุ่น100 ปีนะ200ตะกรุดทองคำ 9,900 เสาห้านะเสาห้า นี่ก็เป็นเหรียญรูปไข่รุ่นบูรณะ เสาหงส์200นี่เป็นรูปถ่ายนะรูปถ่ายหลวงปู่เอี่ยมนะครับ300นะ นี่เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยม120 ปี 1,000 บาท เนื้อนวะนะปี59แล้วก็นี้เสียมา100 ปี ทองแดงผิวไฟ200ทองฝาบาท200นะครับนะครับแล้วก็เป็นเสมาเนื้อนวะนะเจดีย์เสาหงส์ 1,000 บาท อนุสรณ์นะอนุสรณ์100 ปีนะครับ เป็นย้อนยุคนะครับผมแล้วก็นี่เป็นล็อกเก็ต 1,500 แล้วก็รูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมเนื้อนวะ100 ปีสะพานสูง ด้านบนเป็นแบบเลี่ยมเลย เลี่ยมพลาสติกกันน้ำ200 บาท ตะกรุดไม้ตะเคียนนะครับตะกรุดไม้ตะเคียน500นี่นะ ตะกรุดไม้ตะเคียนปี67นะครับ อันนี้ใบมะขาม100 บาท ธงยอดฉัตร 2,000 พิธีเสาห้า ปี67มาดูพระปิดตากันบ้างพระปิดตาจัมโบ้ ฝั่งตะกรุดเสาห้าปี53 500 บาท
หมูไปลูก สแกตหมูกลับลูก สกาย
อันนี้ปิดตาจัมโบ้รุ่น125 ปีปี64นะ
นี่ไงก็เอาติดไปสักองค์
ปิดทองด้วย
200วันข้างหน้านะ
อุตส่าห์ไปได้มาแล้วนะ
ได้มาจากไหนล่ะนี่มาจากวัด
แล้วก็ปี67เสาห้านะ เนื้อเงินหน้าทองคำ
เนี่ยปิดตาเล็กนี่ก็น่า
14,900
ตาเล็ก พิธีเสาห้า
ข้าวหลามตัด หลวงปู่เอี่ยม 4,900 นะกับ 1,500 นะครับ คุกลักสวยมาก อันนี้ก็เป็นรูปหล่อ หลวงปู่เอี่ยม125 ปีนะปี64นะนวะ
ขอดูล็อกเก็ตนี้หน่อยครับ
ล็อกเก็ตเหมือนกันนะครับ
แล้วก็เนื้อชนวน500
แต่เขาซีนไว้ครับ
125 ปีเนื้อนวะ
แกะไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันมีเลขอยู่ตรงนี้เรา ซีนไว้
อันนี้เป็นรุ่นเสาห้านะพิธีเสาห้าปี
ไปออกนอกวัดกลับบ้าน จะไม่เช่า ดีไม่ดีดีไม่ดี
67 นะครับผมก็มีตะกรุด
ตัดสินใจอ่ะ
ไม่ดี
ไม้ตะเคียนนะ
เอา
ตะกรุดไม้ตะเคียนแล้วก็นี่
ออกจะขึ้นกลับบ้านแล้วทำตั้งใจแล้วนี่
มีพระปิดตานะครับข้าวหลามตัด
อันนี้เป็นหลังเนื้อเงินวะครับ
นี่ก็เป็นล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ต
หลังเงินครับ ลงเลยครับนะ
โอ้เดี๋ยว
เดี๋ยวเขียนนะครับ
ได้ครับพี่
อันนี้
ครับ
นี่ก็เป็นรูปนะเป็นรูป
ครับ
ข้าวหลามตัดสอดไส้นะนี่
ออกไปนี่ออกไปหน้าวัดแล้วเอาดีไม่ดีเว้ย
นะครับ ทองแดงกับ
โดนใจ
เนื้อทองเหลืองนะนี่แล้วก็ไห
ครับ
ครับสักครู่นะครับ
ล่ทองนะแล้วก็ ทองเหลืองทองแดง
ไปถึงว่าเจ้าเอาดีไม่ดีเอาไม่ดี
แล้วก็มีพระปิดตาด้วย
ตั้งใจ
องค์เล็กๆเนี่ย200นะแล้วก็100 บาท
หนูไม่ต้องเขียนให้ลุงหรอกไม่เป็นไรลูก
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
จะถูกหวย
อ๋อไม่เป็นไรถูกไม่ถูก
125 ปีนะเนื้อฝาบาท
ไอ้นี่บ้านชินราชนี่เขาปลุกเสกเมื่อ
อันนี้ครับ
ก็นี่เป็นพระปิดตา
ใช่ครับอยู่ในโบสถ์
รุ่น
ตอนปลุกเสกไตรมาสรอบแรก
125 ปีนะ 100ปีจะไม่มีแล้วนะครับนะ
เสกกี่เที่ยวแล้ว
นี่ขนาดเล็ก
3-4 เที่ยวครับ
200 นะครับ
โอ้นี่เหรอ
ครับ
เท่าไหร่
1,500 บาทครับ
1,500 บาทโอเคเดี๋ยว
ตะกรุด โสรสมงคล
หน้า
ปี65นะครับอาจารย์เดี่ยว 2008
สอบถามได้นะอาจารย์
เนื้อเงิน 2,600
ขอบคุณครับ
200 บาทครับหนึ่งใบครับพี่
อะไรนะ
เป็นพระปิดตา
100
ขนาดกลาง125 ปีปี2564
คืนนี้เท่าไหร่ครับ
ผมร้องก็ดีนะพี่ผมครับ
อ๋อนี้ตัวอย่างไตรมาส ขอดูหน่อยได้ไหมพี่ นี่นะตะกรุดไตรมาส67 3,000เนื้อเงิน นะแล้วก็ 1.2 นิ้วนะฮะ ไตรมาสนะครับ 1.2 นิ้ว500องค์เล็กๆประมาณนิ้วนี้นะครับ500เป็นเนื้อเงินนะ แล้วก็เนื้อทองแดงนะเนื้อทองแดง 1,500นะครับ 1,500นี่ ตะกรุด ไตรมาส67นะครับ มาจองกันได้
ได้เลยครับอันล่าง
โอเค
ได้เลยครับ
อันนี้5 นิ้วแล้วก็
อันนี้เป็นสติกเกอร์
โอเค
นะสติกเกอร์100 บาท
ที่ออกจากวัดไปแล้ว
แล้วก็ผ้ายันแขวนหน้ารถ
แห้ง
200มีรูป ลบ200นะแล้วก็มีนี่ จองวัตถุมงคลรุ่นไตรมาส67นะครับ ตะกรุดจานมือนะ
ปี 64ครับ 125
ที่พาชมเมื่อสักครู่นี้ นะครับมีแล้วก็มี
64นี่สร้างแน่
หลวงปู่เอี่ยมนะนี่
125ผมแก้
หลวงปู่เอี่ยม
64เลย
ใช่ครับ125 ปี
เสกไตรมาส
อันนี้ตั้งแต่อันนี้ถือเป็นรุ่นแรกของเจ้าวาดองค์ปัจจุบัน
สวยๆเลย นะครับไตรมาสนะไตรมาสมีมา เช่ากันได้นะครับอันนี้ก็เป็น รูปเหมือนหลวงปู่เอี่ยม
ครับสวัสดีครับ
นะ 4,700 2,700นะครับ
อันนี้มันสร้างเท่าไหร่
ก็เป็นบรรยากาศนะครับสำหรับตู้วัตถุมงคลของทางวัด สะพานสูงนะครับผมนะ
น่าจะ3,000 องค์มั้ง3,000 องค์ไหม
มีใบรายการไตรมาสไหมพี่
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
มีแต่จอมอย่างเดียวเลย
อ๋อ มีแต่ตะกรุดใช่ไหม
ครับ
อ๋อตะกรุดไตรมาส
ถ้าตรงนู้นก็มีราวตากผ้า
ก็จะเป็น บรรยากาศนะล่าสุดของวัด สะพานสูงนะครับผมนะที่ ได้พามา รับชมกันนะครับนี่ก็กำลังมีการบูรณะเลยนะครับผมนะ ก็ ยังมีคนมาเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็มีตลาด ด้วยนะครับผมนะ นี่ก็มาเที่ยวนะมาทำบุญกันได้นะครับที่วัดสะพานสูงนะครับผมนะ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวัดสะพานสูงพามาอัปเดตรุ่นไตรมาส67กันนะครับผมนะก็มีตะกรุดนะครับผมให้ FC ได้เช่าหาบูชากันนะครับผมนะ นี่นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ